อ่า ครับท่านผู้ใหญ่บ้านครับ อ่า เถียงนานี่เราใช้งบหลายปานใดนะครับเถียงนานี่
เฮ็ดเถียงนี่บ่ครับ
ครับ
ก็ซื้อของ ซื้อสังกะสีซื้อนั่นประมาณห้าหมื่นนี่แหละครับ
ครับ ประมาณห้าหมื่น
แม่นครับ
อืม
ก็ส่วนมากจะเป็นไม้ก็ไม้เจ้าของ
ครับ
คันแนวได้ซื้อก็พวกสังกะสี
ครับ
พวกตะปู พวกเสา
อืม
เสาปูนนี่ล่ะครับ
สิ่งที่เราเฮ็ดบ่ได้น่ะเนาะ
แม่นครับ
<chuckles>
อ่า สังกะสีนี่ล่ะมันแพง
เออ
เพราะผมเอาแบบหนา บัดนี้ ค่าช่างค่าหยังก็บ่ได้มีนะ เฮ็ด เฮ็ดเองครับ
ครับ
เฮ็ดเองกับเฒ่าพ่อมาช่วย
ครับ ครับ
ออกแบบเอง คิด สถาปนิก นึกเอาไปเรื่อยเรื่อยครับ
<laughs>
จนเป็นแบบนี้แหละ ก็พอได้อยู่
มันก็เป็นตาอยู่อยู่ เพราะว่าร่มเย็นดีนะ
ครับ
อะฮะ
ผู้ใดมาเห็นก็มักนำอยู่เดะล่ะ
เออ สถาปนิกเนาะ
เพราะว่า
ครับ
ก่อสิบ่จ้างนี่บ่ครับ เพราะว่ามัน คันแม่นจ้างช่างนี่ก็บ่แม่นน้อยน้อยหมื่นเดะนี่
ผมว่ารวมกันสิเป็นแสนพู้นเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ค่าใช้จ่ายอิหยังต่างต่าง
แม่น
ค่าซื้อพัสดุ สังกะสีอิหยัง มาจ้างช่างอีกก็เป็นแสนพู้นล่ะผมว่า
แม่นครับ
นะครับ
ก็เลยแนวคิด เพิ่นว่าให้บริหารแบบคนจนนะครับ พอเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดเอาเอง
ครับ
อย่าไปจ้าง
บริหารคนจน
ครับ
อืม
บริหารแบบคนจน
ครับ
ก็จนอีหลีล่ะหวา บ่ บ่ได้มีเงินสิไปจ้างปานนั้นนะ
ครับ เออ
อันนี้เป็นงบของแม่บ้านเพิ่นดอก เพิ่นเก็บเงิน
ครับ
เฮ็ดงานเก็บเงิน เพิ่นมีงานประจำ
ครับ
ผมเป็นช่าง
สิ่งใดที่เราเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาเนาะครับ
แม่นครับ
เออ บ่แม่นว่า
คือการปลูกต้นไม้อิหยังหมู่นี้ล่ะ ขุดคลองขุดหยังนี่ล่ะ
ครับ
ถ้านอกเหนือจากโครงการเพิ่นก็เอาเราบักจกนี่แหล้ว
ครับ
ขุดคลองไส้ไก่ ขุดหลุมปลูกนั่นปลูกนี่ก็เฮ็ดเองครับ
ครับ
บางมื้อแม่ก็มาช่วยคันเพิ่นดู๋
ครับ
แต่ว่าแม่บ้านนี่ก็บ่ค่อยได้มา เพราะว่าเพิ่นมีงานประจำ
ครับ เราก็ต้องได้ลงเฮ็ด ลงมือเฮ็ดเอง
แม่นครับ เฮ็ดเอง
คือ
ค่อยเฮ็ดไป
เป็นการลดเนาะ ลดค่าใช้จ่ายลงอีกเนาะนะครับ
แม่นครับ ลดค่าใช้จ่าย
นะฮะ เป็นการบริหารแบบคนจน เขาเอิ้น
แม่นครับ
นะ การบริหารคนจน
บ่แม่นว่าอยากให้งาม อยากให้ได้ดี
มีแต่จ้างเบิดบ่แม่นเนาะ
มีแต่จ้างแต่จ้างก็มันก็ดีอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ภูมิใจปานใดนะ
<chuckles> เออ
ใน ในความคิดของผมเดะนี่
ต้องเฮ็ดเองเนาะ
แม่นครับ
เออ อ๋อ
ได้ขึ้นมาส่ำนี้หกเดือนก็ ก็ภูมิใจนะ ถึงแม้ว่ามันสิบ่สวยหรูบ่งาม
ครับ
ปานใดก็ ก็ถือว่าเจ้าของได้เฮ็ดก็ภูมิใจ
ครับ อา โอเค อันนี้คือเป็นแนวคิดนะครับ เป็นแนวคิดของท่านผู้ใหญ่บ้าน
แม่นครับ
ในการ ในการเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่ เนาะท่านเนาะ
แม่นครับ
นะครับ อะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งคลานเข้ามาได้ สองสาม มื้อแล้วล่ะ <chuckles>
ครับ
อยากให้ท่านผู้ใหญ่บ้านได้ อ่า อวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องแหน่นะครับ
ครับ ก็ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่เนาะครับเนาะ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่า ซึ่งได้ย่างเข้ามาสามมื้อแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ก็ขออวยพรให้พี่น้องนะครับ อ้างอิงถึงคุณพระรัตนตรัย
ครับ
นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องเคารพนับถือนะครับ จงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
ครับ
ปราศจากความเดือดร้อนนอนทุกข์
ครับ
คิดสิ่งใดคันมันบ่ผิดจากหลักธรรมก็ขอให้ความสมความมุ่งมา่ปรารถนา
ครับ
นะครับ มีสุขภาพกายสุขภาพใจสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ
ครับ
ก็บ่มีหยังหลายครับ อวยพรส่ำนี้แหละนะครับ <laughs>
<laughs> อา ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านหลาย ๆ นะครับผม
ครับ
อ่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม